ไม่เก่งวิชาจำเลย น้องก็ต้องอ่านค่ะ วิชาจำคือวิชาที่อ่าน แล้ว เทคนิคของพี่ก็คืออาจจะมีปากกาไฮไลท์ ในส่วนสำคัญ แล้วก็มีดินสอหรือปากกาไว้จด ในสิ่งที่เราอาจจะลืมแต่มันต้องออก เหมือนน้องบอกน้องจำไม่แม่นใช่ไหม แล้วอันไหนที่มันต้องออกแน่ๆอย่างเงี้ย น้องจดออกมา แล้วน้องก็ท่อง พอวันต่อไปก่อนที่น้องจะไปอ่านเรื่องอื่น น้องต้องกลับมา ทบทวนพูดกับตัวเองว่าเมื่อวานน่ะ ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันออกอะ พูดคนเดียวก็ได้นะ พี่อะพูดคนเดียวบ่อยมาก ก็คือก็จะพูดเรื่องของเมื่อวาน อาจจะอ่านโจทย์หรืออะไรก็ได้ แล้วก็พูดออกมา อันไหนที่ยังจำไม่ได้ กลับไปอ่านใหม่ก่อนที่จะไปอ่านเรื่องใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องเก่าเราจำไม่ได้ แล้วไปอ่านเรื่องใหม่เราจำไม่ได้แน่นอน แต่อย่างน้อยต้องเขียนด้วย อ่านเขียน แล้วอ่านอีกรอบนะคะ มันก็จะทวนประมาณ3รอบอย่างน้อยๆ แล้วพอทวนมาหมดแล้วนี่แหละ เราก็ดูว่าอันไหนสำคัญ แล้วเราก็ยังจำไม่ได้ เราก็จดใหม่อีกรอบนึง พี่ปูจะจดในกระดาษ A4 นะ วันสุดท้ายอ่ะ ก่อนที่จะสอบอ่ะ 3 วัน พี่จดไว้ อย่างเช่นเรื่องสูตรที่สำคัญ เหมือนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีพี่ทำโพสต์ข้อสอบที่เป็นวิชาของ คณิตไป ก็จะมีคนมาคอมเมนต์เยอะเลย แล้วก็ ตอบผิดนะคะ ตอบผิดแล้วน้องก็คิดว่าถูกอะไรอย่างเงี้ย ในการ ตอบโจทย์แต่ละอย่างอ่ะ มันจะมีความแตกต่างนิดเดียวเองของโจทย์ เราก็ต้องแยกให้ได้ว่าตัวเนี้ยควรใช้สูตรไหน ตัวนี้ควรใช้สูตรไหน ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็ให้จดเฉพาะสูตรออกมา แล้วก็ดูไว้ว่าสูตรตัวนี้ใช้กับเรื่องอะไร สูตรตัวนี้ใช้กับเรื่องอะไรเนี่ย 3 วันมาแล้วพี่พูดเรื่องลำดับอนุกรมหมดเลย ถ้าใครได้ดูในหน้า Facebook นะ แต่ทั้ง3โจทย์ วิธีคิดไม่เหมือนกันเลย ใช่ไหม แค่ถามคนละอย่างจะใช้กันไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องจดสูตรไว้นะคะ วิชาจำก็จะพวก สังคมนะ กฎหมายก็จำอยู่นะ จำแล้วก็เข้าใจด้วย ถ้าถามเป็นโจทย์ตุ๊กตา ถ้าเหมือนที่พี่สอบเนี่ย มันเป็นเขียนที่พี่เรียนนิติอ่ะ มันต้องเขียน อันนั้นมันก็ต้องใช้ความเข้าใจด้วย แต่สำหรับข้อสอบนักเรียนนายสิบ มันสามารถจำได้ เพราะว่ามันเป็นช้อยหรือปรนัย มันเป็นตัวเลือก อันเนี้ยก็อาจจะจำได้ แต่ถ้าเขาถามเกี่ยวกับความเข้าใจอ่ะ แบบหลอกเราอ่ะ อันนั้นเราก็ต้องนิดนึง อันนั้นต้องคิดนิดนึง แต่หลายๆข้อ ที่เป็นกฎหมาย มันไม่ต้องคิดนะ มันจำได้นะคะ เหมือนลำดับศักดิ์อย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องคิดเยอะ ทายาท ลำดับของทายาทอย่างเงี้ย หรือการเกิด แจ้งเกิด แจ้งตายอย่างเงี้ย เราสามารถจำได้ ถ้าเราจำยาวๆไม่ได้ เราก็เขียน keyword ไว้ว่าแบบ 15 วัน 30 วันอะไรของเราก็เขียนไปเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ไม่ต้องเขียนเยอะ พอเขียนเยอะ เมมเราจะเต็ม ถ้าเมมเต็มแบบเราอ่านเยอะจริงๆ อ่านเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ย แล้วอ่านมาหลายๆวันแล้วอ่านมาปีกว่าแล้ว สมองมันล้า ถ้าสมองล้าแล้วควรพักผ่อน นะคะ ควรไปพักผ่อนก่อน อาจจะฟังเพลงก็ได้ ของพี่ตอนอ่านพี่ฟังเพลงโมซาร์ทนะ ลอง search ดูได้นะคะ มันช่วยให้จำดีนะ ตอนนั้นพี่จำได้เกือบหมดเลย แต่ตอนนี้คือลืมหมดแล้ว เพราะว่าทำหลายอย่าง พอทำหลายอย่าง เมมมันเต็มนะคะ ถ้าอยู่ๆใครทักมาถามอะไรเลยเนี่ย ตอนนี้นะ ก็อาจจะต้องนึกก่อน ถ้าอะไรที่ไม่ได้ทำเป็นประจำทุกวัน สำหรับวิชาจำนะ ให้จดด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะท่องหรือพูดคนเดียว เหมือนอ่านก็ได้ จดเสร็จแล้วก็ ตอนเราอ่านรอบแรกใช่ไหม รอบสองเราจด แล้วก็เรากลับมาอ่านนะ ว่าเป็นยังไงสิ่งที่เราจดไป แล้วเดี๋ยววันก่อนช่วงสอบอ่ะ น้องก็เอาไอ้ตัวที่เราเขียนที่เป็น keyword ต่างๆเนี่ย เอามาอ่าน ก่อนเข้าห้องสอบน้องก็จะจำแม่นขึ้นนะคะ เอาเฉพาะ keyword นะคะ เนาะ ไม่ต้องจดทั้งหมดนะ แนะนำหนังสือหน่อย นี่เลยค่ะ เล่มนี้ก็ได้ อันนี้พี่ปูทำเอง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ดี ขายของนิดนึงนะ ช่วงนี้ลูกกำลังโตนะคะ ทำงานหน่อย อันนี้ของพี่ปูเองนะคะ มีเป็นแบบ อีบุ๊กด้วยนะ อีบุ๊กก็คืออ่านใน iPad เขียนอะไรได้เลยในนั้นนะคะ อีบุ๊กเนี่ยจะเป็น 399 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่มแบบนี้ 590 ส่งฟรีนะคะ แล้วก็พี่ปูก็จะให้นี่ไปด้วย เป็นดินสอ พี่ปูให้คนละแท่งนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นหนังสือมานะ จะส่งไปพร้อมกับหนังสือนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจก็ได้เนาะ